Hi เพื่อนๆทุกคนนะครับ คือวันนี้ผมจะมาเขาเรียกอะไร บอกเกี่ยวกับข้อความเนาะทุกข้อความแล้วก็มาเข้ามาที่การต่อสู้นะ ตั้งค่าด่วน ตรงนี้อย่าลืมเปลี่ยนชื่อนะเพื่อนๆไม่งั้นมันจะ reset นะแบบรีกลับมาหน้าเดิมแบบ สมมติมันเป็นอย่างนี้ใช่ไหมเราตั้งไปแล้วอะไรเงี้ยมันอาจจะกลับมาหน้านี้นะ มันก็เปลี่ยนชื่อด้วย แล้วก็หน้าอันนี้ของผมเนี่ยหน้าข้อความเนี่ยผมตั้งตามที่บอยสกายฟอร์นะแต่ว่าวันนี้ผมจะมาบอกนะว่าแต่ละอันเนี่ยมันใช้ในสถานการณ์ไหนบ้างนะครับจะเริ่มแบบสลับฟันปลานะฝั่งซ้ายแล้วก็ขวานะครับซ้ายแล้วก็ขวาอย่างนี้เนาะ เริ่มที่อันแรกเนาะคือทางลับอยู่ตรงนี้ทางลับอยู่ตรงนี้เนี่ยใช้ในการบอกตำแหน่งของหลุมนะครับในช่วงกลางเกมเนาะบอกเพื่อนแจ้งทุกคนเลยว่าเนี่ยหลุมอยู่นี่นะ แล้วก็ช่วงต้นเกมนะครับสามารถใช้ในการแจ้งตำแหน่งห้อง V ได้เนาะพอมันอยู่ใกล้ห้อง V เนี่ยมันก็จะเปลี่ยนศัพท์ข้อความเองนะครับ แล้วก็ช่วง late game นะหรือท้ายเกมนะครับใช้ในการไล่เพื่อนหรือว่าแจ้งตำแหน่งนะครับถ้าเราเป็นคนที่อยู่ใกล้หลุมแล้วเราส่งมันจะเป็นการใช้ในสถานการณ์ที่แบบไล่เพื่อนนะครับบอกว่าออกประตูเลยเดี๋ยวจะออกหลุมนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าช่วงท้ายเกมเนี่ยเราไม่ได้เป็นคนโดนไล่แต่เราไปเจอหลุมเราก็คือการแจ้งตำแหน่งบอกเพื่อนว่าเอ้ยตรงนี้หลุมนะ เดี๋ยวจุกมานะไต่มาเองอะไรอย่างนี้นะครับเราก็ไปออกประตูเนาะ วิ่งไปฉันจะไปที่ทางลับ อันนี้ก็คล้ายๆกับอันแรกนะก็คือทางลับอยู่ตรงนี้ใช่ไหมอันนี้ก็คือเป็นการไล่เพื่อนนะครับบอกไปเลยจะไปทางลับนะครับ แต่ข้อความนี้มันไม่คุ้มค่าตรงที่ว่ามันใช้ได้แค่สถานการณ์เดียวนะครับ มันไม่สามารถเปลี่ยนศัพท์ได้นะครับเป็นแบบห้อง V อยู่เนี้ยอะไรแบบนี้ครับมันก็เลยไม่ค่อยคุ้มเนาะ ถ้าเกิดว่าเทียบกับอันเนี้ยใช้อันนี้จะคุ้มกว่านะครับ ผู้ล่าเปลี่ยนเป้าหมายแล้วระวังรอบตัวให้ดีอันนี้ก็คือการแจ้งเพื่อนนะครับว่าฮันเนี่ยเปลี่ยนนะครับหรือว่าฮันเนี่ยเดินจากตรงนี้ไปตรงนู้นอะไรแบบนี้นะครับเป็นการแจ้งเพื่อนนะว่าออกเครื่องก่อนนะครับไม่ต้องไปปั่นฝืนหรือว่าถอดรหัสวัดนะครับ ไม่ต้องมายืนวัดอ่ะพูดง่ายๆก็คือฉีกระยะไปเลยนะครับ ฉีกระยะหรือว่าแคมป์แอบก็ได้นะครับถอดรหัสฉันกำลังจะไปช่วยคนอันนี้ผมไม่ get ว่ะเพื่อน มันใช้ในสถานการณ์ไหนอ่ะอาจจะแบบไอ้นี่ไหมเครื่องเตรียมไหม แบบเอ้ยอย่าเพิ่งจุดนะเดี๋ยวไปดึงให้เดี๋ยวค่อยกระตุกดึงอะไรแบบนี้เหรออันนี้ผมไม่แน่ใจนะ สามารถเสริมให้ผมได้นะที่ผมไม่รู้จริงๆนะ ตั้งใจถอดรหัสตั้งใจถอดรหัสเนี่ยใช้ในสถานการณ์ พอเปิดเกมมาใช่ไหมเป็นการแจ้งตำแหน่งเพื่อนนะครับว่าเราเกิดตรงนี้นะถ้าเกิดเราวิ่งอยู่ในแมปเนี่ยแล้วเราไม่ได้ปั่นเครื่องนะครับ เราก็สามารถส่งได้เพื่อเป็นการแจ้งตำแหน่งเพื่อนว่าอ๋อตอนนี้เราอยู่ตรงนี้นะมันไม่มีเครื่องหรืออะไรอย่างนี้เนาะ แบบเราอาจจะวิ่งอยู่อะไรเงี้ยหาเครื่องเข้าแต่มันไม่มีเครื่องให้เข้าอะไรเงี้ยครับเราก็บอกเพื่อนว่าอ๋อตอนเนี้ย เราวิ่งมา position ประมาณตรงนี้แล้วนะแล้วก็ใช้ในการสั่งจุดเครื่องนะครับถ้าเกิดว่าเราเป็นคนที่ถูกไล่นะครับก็คือโดนไล่ก่อนเครื่องติดนั่นแหละเราสามารถใช้ในการสั่งจุดเครื่องได้เนาะอันนี้ก็ทุกคนรู้อยู่แล้วเนาะช่วยตอนใกล้เต็มหลอดช่วยตอนใกล้เต็มหลอดเนี่ยก็คือเป็นการช่วยแบบปิ่ม phase นะครับก็คือส่งไปปุ๊บเราสามารถตัดสินใจได้2อย่างก็คือ ปิ่ม phase แรกกับสามารถขาย1 phase เพื่อดึง phase ที่2ก็คือแบบปิ่มๆเลย phase ที่2ขาย phase ได้นะครับ ส่งให้คนดึงเนี่ยเป็นคนตัดสินใจว่าจะเข้าที่ phase แรกไหม phase แรกปิ่มๆหรือว่าเอา phase 2ปิ่มๆนะครับ อย่าเคลื่อนไหวฉันจะไปช่วยคุณ อันนี้ก็เป็นการบอกเพื่อนว่าเฮ้ยเดี๋ยวไปเองนะครับถ้าเกิดเราเป็นคนส่งเนี่ยก็บอกเพื่อนว่าเฮ้ยทุกคนไม่ต้องเดี๋ยวไปเองนะครับหรือใช้ในสถานการณ์ที่เราเนี่ยเป็นตัว fam ใช่ไหมหรือเป็นตัว sup ก็ได้เนาะเป็นจุก sup แล้วเราก็บอกเพื่อนว่าเอ้ยอย่าเคลื่อนไหวฉันจะไปช่วยคุณ อาจจะแบบ เอาลูกคริกเก็ตไปตีเพื่อสร้างจังหวะให้เพื่อนหรือว่าเอากล่องเพลงช้าไปวาง slow อะไรพวกนี้เนาะ เราก็สามารถส่งไปได้ว่าเราเนี่ยกำลังจะไป sup เพื่อนนะอะไรแบบนี้หรือไปช่วยเพื่อนนั่นเองนะครับอยู่ให้ห่างจากฉัน ก็คือการบอกเพื่อนว่าเฮ้ยไปไปไปตรงเนี้ยมันอันตรายนะใช้ในสถานการณ์ที่ตรงเนี้ยอาจจะเป็นเครื่องสุดท้าย หรืออาจจะเป็นเครื่องที่ถูกโซนนะครับเป็นแบบ เครื่องสามเหลี่ยมอ่ะเออเราแบบ เราดันติดเครื่องที่2ไปแล้ว แล้วเราลืมดู position ว่าไอ้เครื่องสุดท้ายเนี่ยมันดันทะลึ่งอยู่เป็นสามเหลี่ยมนะเราก็แจ้งเพื่อนว่าเฮ้ยอย่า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 มาตรงนี้นะถ้าล้มตรงนี้แล้วแย่แน่ หรืออาจจะเป็นบริเวณห้อง V เนาะก็บอกเอออย่าอย่ามาล้มตรงนี้นะ ตรงนี้มัน V นะครับ เตรียมเครื่องเข้ารหัสแล้วเนี่ยใช้ใน2สถานการณ์หลักๆ ก็คือใช้ในการเตรียมเครื่องก็คือเครื่องเนี่ยพร้อมแล้วนะ พร้อมติดสามารถสั่งได้เลย กับ2นะครับก็คือการบอกว่าเอ้ยนะประตูพร้อมแล้วนะ ประตูเนี่ยมันเปิดแล้วมาได้เลยนะครับ รีบเปิดประตูฉันจะไปช่วยคนอื่น อันนี้ใช้ในสถานการณ์ที่เพื่อนเนี่ยอาจจะโดนเลย หมายถึงว่าแบบล้มเร็วอะครับ แล้วไม่มีคน standby ประตูก่อนหน้านี้ก่อน 20 วิอะถูกไหมไม่มีคน standby ประตู แล้วเพื่อนล้มไวนะ แล้วพวกเราเนี่ยสองคนเนี่ยเพิ่งถึงประตู พวกเรา <laughs> เอาเป็นว่าเพื่อนร่วมทีมสองคนเนี่ยเพิ่งถึงประตูนะครับ แล้วเพื่อนเนี่ยถูกจับวางเก้าอี้นะครับ คนนึงเนี่ยจะต้องไปกดเก้าอี้ ก็คือต้องไปรอแถวแถวกลาง map นะ ถ้าเกิดว่า Hunt จ่าย tele มาหรือว่ามาไล่ประตูนะครับ แล้วก็ไปดึงประมาณนี้เนาะเป็นการแจ้งเพื่อนว่าอีกคนเนี่ยเปิดประตูนะ เดี๋ยวจะไปแคมป์ให้อะไรทำนองนี้นะครับ ผู้ล่าอยู่ใกล้ๆฉัน อันนี้ใช้ในการบอกตำแหน่งของ hunter นะครับว่า hunter เนี่ยอยู่กับเรานะ อยู่บริเวณนี้เราอาจจะนั่งแอบอยู่หรือว่าวิ่งจุกอยู่อะไรแบบนี้นะครับ ก็บอกว่าเอออยู่ตรงนี้นะ อย่าช่วยฉัน อย่าช่วยฉันเนี่ยก็คือใช้ในสถานการณ์ที่รู้สึกว่าเกมเนี้ยมันไม่ไหวแล้วนะเหลือคือ phase เนี้ยมันไม่ไหวแล้วนะครับ มันปิ่มมากและระยะทางเพื่อนกับเราเนี่ยมันใกล้มากแล้วโอกาสที่จะดึง terror เนี่ยมันสูงประมาณแบบ 80-90%เลยเราก็บอกเพื่อนว่าเฮ้ยไม่ต้องช่วยแล้วไม่ต้องช่วยแล้วไปไปไปรอเล่น3อะไรแบบนี้นะครับ หรือใช้ในสถานการณ์ที่ฮันอาจจะมีตาแดงเนาะและแบบ วางเงาไว้อะไรเงี้ยแล้วไปแล้วเพื่อนแบบเห็นว่าเออฮันไม่อยู่จะเข้าอะไรเงี้ยแล้วก็บอกเพื่อนก่อนว่าเฮ้ยอย่าเข้านะยังมีเงาอยู่ หรืออาจจะยังมีรอยเท้าอะไรแบบนี้เนาะ หรือแบบฮันสามารถกลับมาได้ทุกเมื่อ ให้เราบอกเพื่อนไว้ว่าเอออย่าช่วยนะ ให้แคมป์ก็พออะไรทำนองนี้นะครับ ก็คือง่ายๆมันก็ตรงตามชื่อก็คืออย่าช่วยฉันนะแคมป์นะครับเปลี่ยนไปแคมป์แทนเนาะ อย่ามาล้มตรงนี้นะเอ้ยไม่ใช่ดิ รีบไปซะรีบไปซะเนี่ยก็ใช้คล้ายๆกับอย่าช่วยฉันก็คือไปเลยนะครับทิ้งได้เลยสามารถแคมป์ขายได้อะไรแบบนี้เนาะก็คือเป็นการไล่เพื่อนนั่นแหละบอกไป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 อย่ามายุ่งอะไรทำนองนี้นะครับหรือใช้ในสถานการณ์ที่ไล่เพื่อนนะ ไล่เพื่อนแล้วแบบหลุมอยู่ตรงเนี้ยแต่เราดันกดผิดหรือแบบเราอาจจะไม่มีข้อความไอ้นี่ก็ได้ไอ้ทางลับอยู่ตรงนี้นะเราก็ส่งไอ้นี่ไปก็ได้บอกเอ้ยรีบไปรีบไปออกออกได้แล้วหรือเราถูกจับนั่งเป็นเฟสสุดท้ายไม่ใช่เฟสสุดท้ายเราถูกจับนั่งช่วงตาแดงแล้วเพื่อนเนี่ยเปิดประตูเสร็จแล้วแต่มันไม่ออก เพื่อนมันอาจจะทะลึ่งไม่ออกนะเราก็ไล่มันบอกเอ้ยไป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 รีบไปรีบไปจะไปเล่นเกมอื่นอะไรทำนองนี้นะครับผู้ล่าใกล้เข้ามาแล้วรีบซ่อนตัวอันนี้ก็คือเป็นการบอกเพื่อนว่าเฮ้ยเนี่ย hunter อยู่นี้นะเตรียมตัวแคมป์เลยอะไรทำนองนี้นะครับอย่ามาล้มตรงนี้นะก็ใช้คล้ายกับอยู่ห่างจากฉันก็คืออย่ามาเล่นแถวนี้อย่ามาล้มตรงนี้เลยนะครับก็คืออย่าลากมาตรงเนี้ยง่ายๆเลย อาจจะเป็นเครื่องสุดท้ายห้องวีหรือว่าเครื่องถูกโซนได้สามเหลี่ยมเรียกอะไรสามเครื่องตรง อะไรทำนองเนี้ย ก็ส่งไปเนาะบอกอย่ามาล้มตรงนี้นะกำลังเตรียมเครื่องอันนี้ก็ คือเครื่องเนี่ยอาจจะอยู่ประมาณ 40-70% เราก็สามารถส่งได้เนาะแต่ส่วนมากเขาไม่ค่อยส่งกันและเขาไม่ค่อยพกไปด้วยเพราะว่ามันไม่คุ้มไง เขาสามารถส่งเปอร์เซ็นต์ได้ถูกไหม ถ้าเกิดคนที่เล่นเป็นเนี่ยส่งเปอร์เซ็นต์เอาเนี่ยเขาจะวิเคราะห์ได้ว่าเนี่ยประมาณเนี้ยเครื่องน่าจะใกล้เตรียมแล้วนะ หรือว่าเราต้องจูอีกสักประมาณกี่วินะเราถึงจะแบบเครื่องจะเตรียมอะไรอย่างนี้นะครับเพราะงั้นจะพกไปหรือไม่ไปก็ได้เนาะ มาช่วยฉันหน่อยสิข้อความนี้ก็คือใช้ในการบอกให้เพื่อนเนี่ยมาเลยเข้ามาเลยนะอาจจะมาดึงหรืออาจจะมาแคมป์ก่อนอะไรทำนองนี้นะครับบอกมาช่วยหน่อยมาช่วยหน่อยหรือใช้ในสถานการณ์ที่เราเนี่ยโดนไล่แล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยนี่มันเล่นไม่ได้ว่ะไม้แผ่นนี้แม่งมีแผ่นเดียวหน้าต่างหนึ่งแล้วแบบเรารู้สึกว่ามันสามารถเขาเรียกอะไรอ่ะมันไม่ใช่ไม้ตายอ่ะไม้แบบปิดทางอ่ะเป็นไม้ที่สามารถวนได้อ่ะ hunter อาจจะแบบหลอกไฟอะไรทำนองนี้เราก็สามารถส่งบอกเพื่อนได้ว่าเฮ้ยไม่ไหวแล้วว่ะช่วยรับทีนะก็คือออกมารับหน่อย เป็นการแจ้งเพื่อนว่าเนี่ยช่วยฉันหน่อยสิ ออกมารับให้หน่อยอะไรเงี้ยมาพาเล่นหน่อยอะไรทำนองนี้ครับมาถอดรหัสให้เสร็จก็คือเป็นการบอกเพื่อนว่าเฮ้ยเนี่ยมีเครื่องค้างนะอย่าช่วยเอาให้เสมอพอนี่ก็ตรงตามชื่อนะชื่อของข้อความเลยก็คือไม่ต้องช่วยนะครับเอาเสมอพอนะ ก็คือถ้าเกิดว่าเราถูกนั่งนะครับเราถูกจับนั่งหรือเพื่อนถูกจับนั่งก็ได้นะ แล้วเพื่อนเนี่ยส่งหรือเราส่งนะครับให้เรานึกเอาไว้ก่อนเลยว่าเนี่ยเพื่อนแม่งอาจจะไม่เล่นนะอาจจะเล่นไม่ได้หรือแบบอาจจะไม่มีของแล้วอาจจะขายเฟสหรืออาจจะแคมป์ขายตายเลยก็ได้แล้วแต่เรานะครับทิ้งฉันไว้ ทิ้งฉันไว้เนี่ยก็คือเป็นการบอกเพื่อนว่าไปเลยไปเลยปล่อยไว้เนี่ยแหละ อาจจะถูกนั่งห้องวีหรืออาจจะโดนแบบนั่งแบบเขาเรียกอะไรมุม map เลยแล้วแบบเพื่อนอ่ะอยู่กลาง map ฝั่งนู้นกันแบบคนละฝั่งเลยอะ get ใช่ไหม คนละฝั่งหนึ่งเลยอ่ะแล้วแบบกว่าจะวิ่งมาถึงอ่ะเราคำนวณแล้วว่าแบบ phase มันปิ่มมากมันอาจจะแบบ terror อะไรเงี้ยเราก็บอกเพื่อนว่าเฮ้ยทิ้งทิ้ง นะทิ้งเลยแต่ก็มาแคมป์หน่อยก็ดีนะ เดี๋ยวฮันไปแบบปล่อยนั่งฟรีหรือใช้ในสถานการณ์ที่เป็นแบบพวกเขาเรียกอะไรท้ายเกมแล้วเราก็บอกเพื่อนออกประตูอะไรเงี้ยเราก็สามารถส่งทิ้งชั้นไว้ได้เนาะ สามารถใช้ในสถานการณ์ที่ไม่ต้องช่วยนะครับ แล้วก็ไล่เพื่อนออกนะครับ หลักๆเนาะ ข้อมูลที่เหลือของไอเทม อันนี้ก็คือมันจะเป็นการแสดงเขาเรียกอะไรแสดง cooldown ของเราออกมาว่า เอ้ยเนี่ยไอเทมเราติด cooldown อยู่เท่านี้นะ ลูกคริกเก็ตเหลือกี่ลูกแม่เหล็กมีกี่อันติด cooldown ไหมอะไรทำนองนี้ครับเราก็พกไปนะมันดี ฉันติดอยู่เนี่ยก็คือใช้ในสถานการณ์ที่ เพื่อนคนนั้นหรือเราเป็นคนส่งแล้วกันนะพูดในมุมมองที่เราเป็นคนส่ง เราอาจจะเจอปัญหาเรื่อง ping หรือว่าเกมกระตุก lag หรือว่าหลุดเราก็ส่งอันนี้ได้ว่าฉันติดอยู่ เพื่อนที่เห็นข้อความเนี้ยเขาจะได้รู้ว่าอ๋อเนี่ยเราเนี่ยมีปัญหานะ ตอนนี้เรากำลังมีปัญหา เขาอาจจะตัดสินใจที่จะขายยังไม่ดึงเนาะถ้าเกิดว่าเรากลับมาแล้วเนี่ยเราก็ค่อยส่งว่ามาช่วยฉันหน่อยสิฉันกลับมาแล้วนะอะไรทำนองเนี้ยฉันไปก่อนนะฉันไปก่อนนะเนี่ยก็คือการบอกเพื่อนแบบเดี๋ยวไปก่อนนะเฟสนี้อาจจะเข้าแทนอาจจะเข้าก่อนหรือว่าอาจจะออกประตูนะครับ ก็ใช้อันนี้ได้เนาะว่าเดี๋ยวไปก่อนนะครับ คุณไม่ไปช่วยคนนะ อันนี้คือการแจ้งเพื่อนนะครับ แจ้งเพื่อนทั้งห้องเลยว่าไม่ต้องเข้านะครับ ไม่ต้องช่วยอะไรทั้งนั้นนะปั่นไฟเท่านั้นนะครับ ปั่นไฟหรือว่าฮิวเติมอะไรกันแล้วก็ว่าไปนะแต่ไม่ต้องไปช่วยนะครับ อันนี้ใช้ในสถานการณ์ที่เราเนี่ยเป็นคนที่จะเข้าไปช่วยแทนนะครับ หรือว่าอาจจะเข้าไปแคมป์ให้นะอาจจะปั่นไฟไปเลยนะครับ2คนหรือว่าอาจจะเติมมันก่อนนะในสถานการณ์ที่แบบเกมมันเหนื่อยนะครับ เกมมันแบบโดนยื้ออะไรเงี้ยเนาะอันตรายร่วมมือกันช่วยเหลือ อันนี้ก็คือง่ายๆ ก็คือบอกเพื่อนว่าเอ้ยเนี่ยเดี๋ยวเข้า2นะอย่าไปเข้าคนเดียวเข้า2นะครับใช้ในสถานการณ์ที่คุณรู้สึกว่าเนี่ยเก้าอี้นะเสี่ยง terror หรือเสี่ยง2แผลมากนะครับแล้วเราไม่ใช่ตัวทดแผลอะไรแบบเนี้ยเราก็แจ้งเพื่อนเลยว่าเข้า2นะเข้าเป็นเพื่อนหน่อย เพราะว่าโอกาสดึงไม่ได้เนี่ยมันมีนะครับก็แจ้งเพื่อนไปเนาะถ้าเพื่อนคนไหนรู้นะครับตัวแฟมคนไหนที่รู้เนี่ยเขาก็จะไปด้วยนะครับเขาก็จะเดินตามเราไปด้วยนั่นแหละถ้าเกิดเราเป็นตัวช่วยเนาะถ้าเกิดเราเป็นตัวแฟมเราก็เข้าไปกับเพื่อนนะครับ หรือเราเป็นตัวปั่นในเกมนั้นแล้วเรารู้สึกว่าเอ้ยเนี่ยเราเจอแบบ ลีโอนะเราอาจจะเจอลีโอหรือว่าบอลบอลนะแล้วรู้สึกว่าเอ้ยตัวช่วยเราอาจจะดึงไม่ได้หรือเปล่าเราแบบเราไม่มั่นใจอะไรเงี้ยเราก็แจ้งเพื่อนว่าเข้า2นะเดี๋ยวเราเข้าด้วยก็ได้หรือไม่ก็แจ้งอีกคนนึงอะไรเงี้ยและอีกคนนึงอาจจะเป็นตัวแฟมที่แบบรู้งานอยู่แล้วเขาก็จะรู้ว่าอ๋อเนี่ย ตัวปั่นเนี่ยให้เราเข้า2นะเราก็เดินเข้าไปพร้อมกับตัวช่วยนะครับแค่นั้นเนาะ ก็คือการเข้า2นะข้อความนี้ ขอโทษขอโทษนี้ใช้ในสถานการณ์ที่บอกเพื่อนนะแบบขอโทษก็ตรงตามชื่อแหละแต่ผมไม่ค่อยเอาไปมันไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่นะ ปกติถ้าเล่นพลาดก็เราก็แก้เอาเนาะแก้ในเกมพยายามเล่นให้มันแบบดีขึ้นนะครับ พลาดก็ไม่เป็นไรเนาะ อย่าไปซีเรียสมากนะครับเกมเปลี่ยนเครื่องเข้ารหัสเพื่อถอดรหัสอันนี้ก็คือการแจ้งเพื่อนว่าเฮ้ยเครื่องนี้มีโอกาสถูกโซนนะเราไปเปิดเครื่องใหม่เครื่องนี้มันอาจจะเป็นเครื่องที่แบบอยู่ตรงกลางนะครับมันอาจจะเป็นเครื่องที่อยู่ตรงกลางระหว่าง3เครื่องเรียงนะครับอาจจะเป็นแบบเครื่องตรงกลางเลยอ่ะเราก็บอกเพื่อนว่าเฮ้ยเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนปั่นหัวท้ายนะครับอะไรทำนองนี้เนาะเป็นการแจ้งเพื่อนว่าให้เปลี่ยนเครื่องนะครับ ถอดรหัสเต็มกำลังไม่ต้องรักษาอันนี้ก็คือการบอกเพื่อนว่าไม่ต้องฮิวถอดรหัสเลยอาจจะเป็นช่วงแบบ late game นะครับอาจจะเจ็บ3เจ็บ4อะไรเงี้ย เราก็บอกเพื่อนเลยว่าไม่ต้องฮิวนะปั่นอย่างเดียวปั่นอย่างเดียวแล้วอีก2คนก็แบบไปจู้กันอะไรทำนองนี้เนาะเพราะว่าถ้าเกิดฮิวเนี่ยมันเสียเวลาปั่นไฟนะครับเพราะว่าช่วงปั่นไฟ late game เนี่ยมันมีประจุไฟฟ้าใช่ไหม มันก็จะปั่นเร็วขึ้นเนาะ เพราะถ้าเกิดว่าเราติดเครื่องไปเนี่ยเครื่องสุดท้ายเนี่ยยังไงเลือดมันเด้งอยู่แล้วทุกคนถูกไหมเพราะงั้นก็ไม่ต้องไปฮิวนะครับมันเสียเวลา สภาพย่ำแย่รักษาตัวก่อนอันนี้ใช้ในการบอกเพื่อนว่าเอ้ยเนี่ยฮิวก่อนเติมก่อนเกมนี้ต้องเติมนะครับ เกมอาจจะเป็นเกมยื้อหรืออาจจะแบบโดนเร็วแต่ว่าหลุดนะครับหมายถึงว่าแบบหลอกล่อรอยเท้าอะไรเงี้ยแล้วหลุดมาได้มีจังหวะแล้วก็เติมก่อนหรืออาจจะแจ้งเพื่อนว่าแบบ เอ้ยฮิวให้หน่อยเป่าฮิวให้หน่อยบอกเอด้านะครับเป่าฮิวให้หน่อยอะไรเงี้ยครับ แต่ว่าไอ้เป่าฮิวให้หน่อยเนี่ยส่วนมากใช้เป็นช่วยฉันหน่อยมาช่วยฉันหน่อยอันเนี้ยใช้ได้นะครับ เพราะงั้นสามารถเลือกใช้ได้ตามสถานการณ์เนาะอันนี้ในสถานการณ์ที่เพื่อนนะครับเพื่อนเนี่ยเป็นตัวละครที่สามารถเปลี่ยนไอเทมได้นะครับหรือเราเป็นตัวละครที่สามารถเปลี่ยนไอเทมได้แล้วเจอข้อความนี้นะครับหรือส่งข้อความนี้ให้เรารู้ไว้เลยว่าข้อความเนี้ย มันคือการบอกว่าเบรกเกมก็คือเปิดกล่องนะครับหาของเติมของกันก่อนนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นตัวที่แบบไม่มีไอเทมนะครับก็คือไปแอบก่อนก็ได้นะยังไม่ต้องเข้าเครื่องรักษาด้วยตนเองก่อนนะครับ ก็คือรอนั่นแหละ ก็คือหาวิธีกรุ๊ปกันก่อนนะครับพูดง่ายๆเนาะก็คือในช่วงเวลาที่กรุ๊ปกันก่อนเนี่ยมันเขาเรียกอะไรเพื่อนอาจจะยังมาไม่ถึงเราแล้วก็วิ่ง50-50ไปหาเพื่อนก็ได้นะครับ มันสามารถใช้ได้หลายสถานการณ์ในการ บอกเพื่อนนะครับอาจจะเติมของอาจจะหาฮิวอะไรทำนองนี้นะครับตามฉันมาตามฉันมานี่ก็คือการบอกว่าเอ้ยมาเข้า2ถ้าเกิดว่าเราไม่ส่งแบบอันตรายร่วมมือกันช่วยเหลือนะตามฉันมาใช้ได้2แบบก็คือ ชวนเพื่อนเนี่ยไปกับเรากับ2นะครับคือการเรียกเพื่อนนะครับว่าเฮ้ยเนี่ยมาเลยไม่ไหวใช่ไหมมานี่เราก็ส่งบอกเพื่อนว่าตามฉันมาก็คือวิ่ง50-50นะครับเพื่อนอาจจะโดนไม้แรกนะครับอาจจะโดนไม้แรกแล้วรู้สึกว่าเพื่อนเนี่ยโดนแผลแรกเนี่ยเร็วนะครับแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ย ถ้าเพื่อนจูไม่ได้เนี่ยเกมมันแย่แน่เราก็เรียกเพื่อนเลยบอกตามฉันมานะวิ่งตามมานี่เลย วิ่งตามลูกศรมาเลยนะครับเราก็วิ่งไปหาเพื่อนด้วยถ้าเกิดว่าเราเล่นเป็นคริกเก็ตเนี่ย เราก็จะเห็นตำแหน่งของเพื่อนอยู่แล้วเนาะช่วง10วิอ่ะถ้าเพื่อนวิ่งมาแล้วเราคำนวณแล้วเอ้ยเนี่ยบวก speed เรามันไปถึงเราก็วิ่งไปเลยนะครับวิ่ง50-50เนาะส่งตามฉันมาคือการแจ้งเพื่อนนะครับว่าให้ตามเรามานะครับเราจะ support ให้นะครับเราจะพารอดอะไรก็ว่าไปเนาะ ก็มีเท่านี้เนาะ ส่วนในวงล้ออะไรนี่ก็มันก็เหมือนกันเนาะมันแค่แบบวิธีการกดข้อความนะครับใครสะดวกแบบไหนก็ใช้แบบนั้นแล้วกันเนาะถ้ายังไงคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับถ้าเพื่อนอยากรู้อะไรก็สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้เนาะหรืออยากให้ผมทำคลิปอะไรแบบเป็นแนวข้อมูลอะไรเงี้ย แบบอยากรู้อะไรเป็นพิเศษก็สามารถถามได้นะครับอะไรที่ผมรู้ผมก็จะทำให้อะไรที่ไม่รู้ผมก็จะไม่ทำนะครับหรืออาจจะตอบแทนเนาะเป็นการตอบข้อความอ่ะ ตอบคอมเมนต์นะแบบอันนี้ผมไม่รู้นะหรืออันนี้ผมรู้นะผมก็จะตอบให้ถ้าเกิดอันไหนมันแบบมันสั้นนะครับ ถ้าเกิดมันยาวผมก็จะทำเป็นคลิปอะไรทำนองนี้แล้วกันเนาะถ้ายังไงก็ขอบคุณเพื่อนๆที่แวะเข้ามารับชมด้วยนะครับผมขอบคุณครับ